สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้ จะไปดักหนูแหละนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ดักมานาน หลายวันหลายเดือนแล้วนะครับผม ก็เตรียมพร้อมหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม อุปกรณ์ก็มีเท่าที่เห็นนะครับใช้วันนี้ใช้5คันพอ เพราะว่าไปดักนาตัวเองข้างหลังบ้านนะครับ เมื่อเช้า ไปฉีดยาข้าวนะครับ เดินลงไปในนาเผอิญไปเจอรอยกัดของหนูนะครับก็ไม่ทันจะพิจารณาแล้วว่าหนูเล็กหนูใหญ่ รู้แต่ว่ามันกัดข้าวเรานะครับผมเดี๋ยวจะลองไปดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ งอมแงมกับ เหยื่อที่ มันอยู่ ประจำการภายในด้วงอันนี้ก็เป็น ขี้ใต้นะครับห่อ ด้วยมุ้งสีฟ้า แล้วก็วิธีการนะครับผม หลังจากเราไม่ได้ใช้มานานเราก็เอามาล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนยาง จะว่าเปลี่ยนก็ไม่เชิงเอายางมาเสริมๆหน่อยนะครับ ดึงให้มันพอเรียกว่าเราดึงไหวไม่ใช่ว่าใส่ซะจนดึงไม่ไหวนะครับผม ใส่พอดึงไหวนะครับยางเก่าใครจะแกะออกหรือไม่แกะก็ตามใจแต่ผมไม่ได้แกะนะครับทิ้งให้มันรกรุงรังอย่างนี้นะครับผมหมานดี ส่วนวิธีการ ผมจะใช้ นี่นะครับ ฝาขวด ขวดอะไรไม่รู้นะครับผม เนี่ยฮะ เอางอมแงมเทใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ แหมไม่มีคนจับ แล้วก็อย่างนี้นะครับผม คือให้มันจุ๊บเข้าไปข้างในเนี่ยครับ อันนี้สาธิตให้ดูนะครับผม อาจจะมืดๆแล้วก็กลิ้ง จับยังไงก็ได้นะครับ ให้มันเหมือนว่าเราไปจุ่มมันนะครับผม ทำแบบนี้ทุกอันทุกอันนะครับผมระวังย้ายหกครับจะได้ แต่อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน ตอนดักอาจจะไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่า แบตมือถือมันเต็มทีแล้วมันจะหมดนะครับเดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้บ้านยังไงเดี๋ยวเราไปดูไปลุ้นกันในช่วงเช้านะครับผม ตอนนี้ต้องไปดักก่อนนะครับผมพร้อมลุย ลุยเลย วันนี้นะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับผม
โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านนะครับผม
วันนี้มาเจอกันช่วงเช้าๆบ้างนะฮะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานก็ ดักหนูไว้ ใช้กับดักไป5หลังนะครับผม ผลงานเช้านี้ยัง ต้องลุ้นกันนะครับ ว่าเมื่อวานฉีดยาไปเจอรอยกัดเข้าแหมมันก็ เจ็บใจนะครับผม ถ้าเราดู จากด้านนอก ถ้าไม่ลุยไปก็ไม่เห็นนะครับผม ดีเมื่อวานฉีดยา เดินลุยไปแล้วโอ้โหรอยกัด หลายที่เลยนะครับผม ก็เลยลองมาดักหนูดูนะครับว่า วันนี้มันจะติดหรือเปล่านะครับ ดักก็ดักยาก หาทางเดินไม่ค่อยเจอ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ฝนตก มันก็จะไปลบรอยเท้ารอยตีนของมันนะครับ ก็จะหายากนิดหนึ่ง ห้าหลังก็น่าจะได้สักตัว อ๋อท่านผู้ชมครับ หลังแรก ครับ หลังแรกแหกหมาน นี่ครับผม เอาเข้าแล้ว ผมดักไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ดักเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับผม จุดสังเกต ก็คือเห็นมัน ข้างบนนี่นะครับ สังเกตดีๆนี่นะครับมันจะเป็นช่องเดินของมัน นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ บริเวณนี้ มันจะมีรอย เหยียบย่ำ นี่นะครับ มันจะมีรอยโคลนด้วย ก็เลยปักไว้บริเวณนี้ก็ได้ผลครับผม จมน้ำกันไปเลย ก็ ไซส์ใหญ่ไซส์สวยนะครับ แต้มแรกเรามาแล้วนะครับผม ห้าหลังก็ ไม่แห้วแล้วนะครับ หลังที่สองติดกันเลยครับ อันนี้ไม่มานะครับผม นี่ครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ หลังมือตะกี้นะครับ ก็จะเห็นรอย ตรงนี้นะครับ รอยบริเวณนี้มีรอยกัดของหญ้านะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับมันอาจจะเป็นตัวเดียวกับ หลังโน้นก็ได้ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีก3 หลังแรกก็ได้แล้วนะครับผม หลังสอง ฟ้าว เหมือนจะเลย อ๋ออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีตัวนะครับผม อุ้ย อยู่ดีเฉย สามแล้วครับ แถวแถวนี้ อุกลับล้มครับล้ม นี่ครับ มาได้ตัวครับ นี่ครับผม โอ้โห อย่างใหญ่เลยครับผมวันนี้ ตัวนี้ นี่ครับ คือลักษณะเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผม นี่ครับมันจะมีช่องเดินเข้ามานี่ครับผม สังเกตนะครับ นี่นะครับ เราต้องสังเกตเอานะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับผมมันจะเป็นช่อง โล่งๆแสดงว่ามันเดินประจำนะครับผม แล้วมันก็จะลงมา ตามช่องมาทางนี้นะครับ แล้วมันก็จะโดดเข้ามาในนาเรา ประมาณนี้นะครับผม สี่หลังเราได้ไปสองนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นอีกหนึ่งอันนะครับผม อันสุดท้ายก็ไม่ค่อยมีความหวังเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทางเดินมันไม่ชัดเหมือนกับสองตัวที่เราได้นี่นะครับผม ถ้าเราดัก ตามทางเดินโอกาสได้มันสูงนะครับ แต่เราต้องหาจุดสังเกต นะครับว่ามันเป็นช่องทางเดินของหนู บางทีมันนิดเดียวนะครับ เรามองต้องมองให้ออก ถ้าเรามองออกมันก็มีโอกาสที่จะได้ตัวนะครับผม อันนี้กับดักนี่ใช้มา จะ2 ปีแล้วนะครับ ก็ยัง คงใช้ได้เหมือนเดิม โอ้ ท่านผู้ชมกระเด็นมานี่เลยนะครับผม โอ้โหใหญ่อีกแล้วครับ ไม่พลาดครับคิดว่ามันจะไม่ได้ด้วยครับ นี่ครับผม วันนี้เราได้บิ๊กบิ๊กเลยนะครับ3 ตัว ตรงนี้ครับ ผมดักไว้ตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับช่องทางเดินครับผม นี่ครับ มันจะเป็นช่องๆอยู่ แต่ช่องนี้ดักมันกว้างๆนี่ครับรอยผมปักไว้ตรงนี้ครับ มันจะกว้างๆหน่อย ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นหนูหรือเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับ เห็นหญ้า เห็นหญ้าไหมครับผม หญ้ามันลาบมาเลยแสดงว่ามันเดินทุกวัน มันต้องผ่านช่องนี้ทุกวัน ก็ไม่พลาดนะครับผม คิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้ ครับผม5หลังวันนี้ก็จัดไป3แต้มสวยๆนะครับผม ไซส์ ใหญ่ๆกันเลยวันนี้นะครับผมไม่มีเล็กเลยนะครับ จะมีย่อมตัวนี้ตัวเดียวแต่ก็ มันก็ไม่เล็กนะครับผม โอเคครับ5หลัง3แต้มก็ไม่น่าเกลียด วันนี้เราถือว่ากำจัดหนูไปได้3ตัวนะครับคิดดูว่าคืนหนึ่งมันกัดเท่าไหร่นะครับ3ตัวนี้นะครับผม ก็ถ้าสนใจกับดักหนูนะครับ ก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวจะทิ้ง ที่อยู่การติดต่ออยู่ใต้คลิปนะครับผมนานๆออกทีวันนี้เราก็มีแต้มให้ FC ได้รับชมเหมือนเดิมนะครับผม กะว่าคลิปนี้ จะไม่ได้ตัวซะแล้วนะครับผมเพราะว่ามัน สังเกต ยากๆนิดนึงนะครับแต่ก็ มีแต้มมีตัวให้ FC ได้ รับชมกันนะครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องจากลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ